เอาขาออก
บ่ เอาแบบนั้นล่ะ มาเก็บผักจ้ะ สวยมากเลย ผักบนโต๊ะปลอดสาร งามมากเลย กรอบ
เก็บหมด
เก็บบนโต๊ะนี้หมดเลย พรุ่งนี้เก็บไปตลาดแล้ว สดชื่นอยู่เลย นี้น่าจะ 25 26 อันนี้กี่วันแล้วนี่ 35 วันประมาณนี้ ยังไม่ถึง 40 วันเลย 35 วัน ผักสวยๆ จ้า วันนี้มีออเดอร์ลูกค้า เสียงใคร 80 บาท
เท่าไหร่ละ 80 แล้ว
100
100 150
100 แล้วอ่ะ
100 เดียว
100 บ่ อีกเลย 150 น่าซื้อมาก ได้ตั้งเยอะ สามต้น 20 <laughs> ขายถูกมากเลยยายพิษ ต้นเล็กต้นใหญ่ผสม
พอแล้วดิเนาะ
อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 120 เอา 150 นะยาย ต้องอีกกอง
อีกบ่ โอ้ อีกสองต้นนะแขวน
62 120 เอา ก็อีกกองหนึ่ง
อันนี้ 80 90 100
เออ เขา 150
แปด
อ้าว
อันนี้
งง
อยู่ในนี่ 100 แล้วบ่ พอแต่ได้ 120
อีกกองแล้วก็ครึ่งกอง <laughs> อีกสาม เอาหกต้นไป เอาอีกห้าต้นไป ห้าต้น ไม่ได้ชั่ง เก็บผักบ้านๆ กะตาเอาจ้ะ <laughs> เห็นสมควรแม่ค้า <laughs> เก็บผักแบบไม่ซีเรียส ขายให้เพื่อนบ้านชิม อ้าว ฮะ เออ
อีกแค่ต้นนี้นะ
อีกห้าต้น เออ อีกต้นหนึ่ง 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 เออ โอ้ หน้าบ้านซื้อเบี้ยผักบอกให้ยัง คน ใส่สักสามถุง ถุงมาสิ สามถุง เห็นจ้ะ ถังถัก สวยมากเลย พรุ่งนี้ไปตลาด ใส่อีก
ยังไม่หมดต้น โอ้ ได้หลายเยอะจริง
ๆ 150 ได้เยอะเลย จะไปชั่งกิโลดู โอ้ สะระแหน่ดู สะระแหน่ทุกคน สะระแหน่งามมากเลย สวยสวยสวย ไปแล้ว วันนี้เก็บผักรีบๆ จ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า